สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ คอนเทนต์ในวันนี้เป็นคอนเทนต์ที่พี่เจ้าอยากทำมานานแล้วนะ ก็คือการเปรียบเทียบแป้งเซ็ตผิวที่มีเนื้อสีขาว สาม ตลับนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าเขามีความเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง มาเจอกันที่หน้าสดแบบนี้เลยนะคะ พี่เจ้าจะมาลงแป้งทั้ง สาม ตลับบนผิวให้ทุกคนได้ดูกันเลย โดยบริเวณหน้าผากพี่เจ้าจะขอใช้เป็นตัว KIKO Milano ละกันนะ และบริเวณแก้มฝั่งซ้ายพี่เจ้าจะขอใช้เป็นตัว NARS นะคะ และบริเวณหน้าฝั่งขวาเนี่ยพี่เจ้าก็จะใช้เป็นของ Jungsaemmool นั่นเองค่ะ และอุปกรณ์ที่พี่เจ้าจะใช้ในการเซตแป้งลงบนผิวก็คือฟองน้ำไข่นั่นเองค่ะ เป็นวิธีที่พี่เจ้าถนัดที่สุดแล้วนะคะ มาเริ่มที่ตัวกิโกะกันเลยนะคะ แต่พี่เจ้าจะไม่สามารถเปิดโชว์ให้ทุกคนได้ดูเนื้อแป้งกันได้แล้ว เพราะว่าเขาแตกกระจายหนักมากจ้า เกลี่ยเกลี่ยตัวฟองน้ำไปกับตัวแป้งแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะติดฟองน้ำมาในลักษณะแบบนี้เลย ก่อนใช้พี่เจ้าก็จะใช้นิ้วในการเกลี่ยอีกสักนิดนึงเพื่อให้ตัวเนื้อแป้งอ่ะ มันกระจายไปที่ฟองน้ำของเรานะคะ เวลาที่เซ็ตผิวจะได้ไม่เป็นกระจุกนะ แตะลงไป ทุกคนจะเห็นว่า ตัวรองพื้นที่มีความเหลืองอ่ะ พอเซ็ตแป้งตัวนี้นะ เขาจะมีความขาวขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขาวแบบเวอร์ขาวลอยขนาดนั้นนะ จะเห็นว่าความมันบนผิวหน้าผากหายไปแล้วนะ แล้วก็ผิวมีความกระจ่างมากขึ้น ตัวต่อไปก็คือ NARS ตลับนี้เลยค่ะ เป็นแป้งนางฟ้าอันโด่งดัง ก็จะใช้วิธีเดิมนะ ใช้ฟองน้ำเกลี่ยไปเลยค่ะ อ่ะ แปะแท็บไปให้ดูเลยค่ะ และนี่ก็คือแป้งของ NARS นะคะ จะเห็นว่ามีความใกล้เคียงกับของกิโกะ แต่ว่าความขาวเนี่ย แป้ง NARS จะให้ความขาวโดดที่น้อยกว่ากิโกะสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีความ เล่นแสงอยู่ไม่ได้ matte จนเกินไปนะ และตัวต่อไปนะคะมาที่แป้งของ Jungsaemmool กันเลยจ้า ก็จะมาเกลี่ยแป้งแบบเดียวกันเลยค่ะ เป็นไงทุกคน เนื้อแป้งของเขาต่างจากของ NARS และกิโกะยังไงคะ เขาจะให้ความขาวแล้วก็ความ matte ของผิวอ่ะ ก็ให้มากกว่าด้วยนะ ให้ดูงานผิวใกล้ๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นของกิโกะนะ จะเห็นว่าตัวแป้งก็มีความขาวนะคะ เวลาที่ทาบนหน้าเซ็ตผิวกับรองพื้นที่ติดเหลือง เขาก็จะให้ความพอดีกับผิว แต่ถ้าเมื่อไรที่เซ็ตผิวด้วยรองพื้นที่มีความขาวเนี่ย เขาจะยิ่งทำให้หน้าเราดูขาว ซึ่งพี่เจ้าไม่ค่อยชอบ แป้งของกิโกะก็จะมีความวิงเล่นแสง ส่วนแป้งของ NARS เนี่ยค่ะ เขาจะมีความเบลอรูขุมขนที่มากกว่า แล้วก็ให้ความขาวที่ไม่ได้เท่ากับของกิโกะหรือของ Jungsaemmool นะ แต่ว่าเบลอพวกรูขุมขนเนี่ยดีงามมากนะคะ แล้วก็ยังให้ความ เล่นแสงยังมีความเงาเงาของแสงเวลาที่เราขยับหน้าอยู่ ส่วนแป้งของ Jungsaemmool เนี่ยจะมีความขาวที่พอๆกันกับของ Kiko แล้วก็ให้ความ matte ไปเลย ซึ่งใครที่ชอบผิว matte มากๆเนี่ยแนะนำตัวนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเบลอรูขุมขนพี่เจ้าว่าเขายังทำได้น้อยกว่าของ NARS นะ ของ NARS เขาจะยังดูมีความเนียนมากกว่า ทุกคนนี่คืองานผิวตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ เพิ่งแต่งหน้าเสร็จประมาณตอน สิบโมงนะ ก็ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าตัวของ Kiko ที่อยู่ด้านบนน่ะ อันนี้พี่เจ้าจะบอกว่าเป็น finish look ที่พี่เจ้าใช้ในการแต่งหน้าในชีวิตประจำวันทุกๆวันนะ ฉันก็จะเติมไฮลงไฮไลท์อะไรไปด้วยนะคะ จะให้ทุกคนดูผิวโดยรวมนะ ก็จะมีจุดที่เติมไฮไลท์บริเวณหน้าผาก บริเวณแก้มสองฝั่ง แล้วก็บริเวณจมูก บริเวณคางเล็กน้อยนะคะ แต่ finish ผิวโดยรวมจะเห็นว่าแป้งทั้งสามตัวที่อยู่บริเวณหน้าผาก แล้วก็ตัวหน้าทั้งสองฝั่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย แต่จุดที่จะสังเกตว่ามันแตกต่างกันก็คือฝั่งนี้แหละ ที่เขาจะให้ finish ผิวที่ matte กว่า บริเวณฝั่งที่ใช้ NARS นะคะ บริเวณนี้เห็นไหม จะมีความเงาเล่นแสงอยู่นะ แต่ว่าตรงบริเวณของ Jungsaemmool นะจ๊ะ จะ matte ไปเลยอะทุกคน ส่วนของ Kiko ตรงนี้ไม่ได้ไฮไลท์ ตรงนี้ไม่ได้ไฮไลท์นะคะ จะเห็นว่ามีความเล่นแสงอยู่ finish ผิวถ้าใช้ร่วมกันนะก็คือแทบจะแยกไม่ออกเลย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการคุมมันในระหว่างวันกัน มาดูงานผิวที่ ห้า ชั่วโมงกันค่ะ ทุกคนเห็นว่าเป็นยังไงบ้าง ผิวมีความมันออกมานะ แต่พี่เจ้าไม่ได้รู้สึกว่าหนักผิวเลยนะ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพี่เจ้าไฮไลท์หน้าด้วยนะคะ ตรงส่วนหน้าผากที่ใช้ตัว Kiko ไปนะคะ ก็มีความเล่นแสงมากขึ้นเนาะ เพราะว่ามันก็รวมกับน้ำมันของเราที่ผลิตออกมานั่นเองนะจ๊ะ ส่วนฝั่งนี้อะค่ะ จะเห็นว่าหน้าก็ดู glow ดูฉ่ำขึ้นนะ ส่วนฝั่งที่ใช้ตัว Jungsaemmool นะคะ สังเกตตรงนี้นะ เขาจะมีความ matte อยู่นะทุกคน ข้างที่ใช้ NARS นะคะ NARS เขาจะมีความเล่นแสงมากกว่า จริงๆแทบจะสังเกตได้ไม่ชัดขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าพอดูรวมๆแล้วก็แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าส่วนไหนใช้แป้งตัวไหนนะคะ ฮัลโหล มาดูสภาพผิวตอน สิบสอง ชั่วโมงนะคะ คือช่วงประมาณเกือบๆหกโมงเย็นน่ะ พอเจอเพื่อนนะ เพื่อนๆแบบทักว่าทำไมหน้าสวยมาก หน้าวิงมาก ก็คือมันมีความมันที่ออกมาแบบพอดิบพอดี และนี่ก็คือหลังจากที่กินหมูกระทะแล้วนะคะ เราจะมาดูว่าฝั่งของ Kiko นะจ๊ะ เขามีความมันเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน อย่างเห็นได้ชัด ส่วนฝั่งของ Jungsaemmool จะเห็นว่ามีความตกร่อง แต่ว่าหน้าแก้มเนี่ยยังมีความ matte อยู่นะ ความมันวาวก็คือยังควบคุมความมันได้ดีอยู่ ส่วนฝั่งของ NARS นะคะ มันมีความเบลอความกลืนไปกับผิว เรื่องของความตกร่องแก้มเนี่ยมีนิดหน่อย แต่ว่า ไม่ได้ตกร่องเยอะเท่าของ Jungsaemmool นั่นเองนะจ๊ะ และนี่ก็คือสภาพผิวของพี่เจ้า ที่ไม่ได้ผ่านการซับหน้าใดๆเลยนะคะทุกคน ถือว่าควบคุมความมันได้ดีนะ หลังจากที่ทุกคนได้ดู finish ผิวที่พี่เจ้าลงให้ดูแล้วนะ แล้วก็ได้ดูการทดสอบอีกสักเล็กน้อยในตลอดทั้งวันนะ ก็ได้เห็นความแตกต่างของแป้งทั้ง สาม ตัวแล้วใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเรามาดูกันที่ตลับกันก่อนนะ เขาก็มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็พกพาง่ายกันทั้ง สาม ตลับเลยนะคะทุกคนก็ไม่ติดนะเรื่องของการทำความสะอาดก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ยกเว้นตัวของ NARS ถ้าเราซื้อตลับที่เป็นเวอร์ชั่นปกติของเขาตลับสีดำอ่ะ อันนั้นจะค่อนข้างที่จะมีความเลอะแล้วก็มีความเหนียวได้ง่าย แต่ว่าอันนี้จะเป็นรุ่น Limited นะคะ ใครที่จะพกพาไปต่างจังหวัดทั้ง สาม ตลับก็ได้เลยค่ะ แต่จะยกเว้นตัวของกิโกะสักนิดนึงที่ตัวเนื้อแป้งของเขาอ่ะจะแตกได้ค่อนข้างง่าย ขนาดว่าพี่เจ้าไม่ได้พกไปไหนเลยนะคะ ทุกคนให้น้องเขาอยู่สบายๆที่บ้านเนื้อของเขาก็แตกได้ง่ายมากเลย ว่าแล้วเราก็มาพูดถึงเนื้อของแต่ละตัวกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวกิโกะกันก่อนละกันนะ ตัวกิโกะเนี่ยตัวเนื้อแป้งของเขาก็จะมีสีขาวแบบที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะ แล้วเขาก็จะมีตัวกระจกมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ตัวพับของเขาอ่ะมันใช้งานได้จริงๆนะ แล้วก็ตัวพับดีมาก นุ่มมาก แล้วก็แนบสนิทไปกับผิว ช่วยเกลี่ยเนื้อแป้งลงบนผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ มีความนุ่ม มีความหนา มีความยืดหยุ่นดีมากๆ พี่เจ้าชอบมากเลยนะ ส่วนตัวเนื้อแป้งเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแป้งที่มีสีขาว แล้วก็เหมือนจะมีตัว shimmer เล็กๆที่มันละเอียดมาก แต่ว่าถ้าพูดถึงความละเอียดกิโกะก็ไม่ได้เป็นเนื้อแป้งที่ละเอียดที่สุดนะคะ ได้ finish ประมาณนี้เลย แล้วก็ลงบนผิวทุกคนจะเห็นว่าเขาช่วย ลดความเหลืองของรองพื้นได้ดีมาก เพราะฉะนั้นใครที่เจอรองพื้นที่มัน drop กับผิว แป้งของกิโกะเนี่ยเลิศค่ะ แนะนำเลยละ ตัวที่พี่เจ้าใช้นะ เขาจะเป็นรุ่นที่คุมมันนะ จะเป็นรุ่นลายดอกไม้ที่ปั๊มแบบสวยๆเลยนะคะ มาถึงคิวของ NARS กันบ้างนะ ตัวแป้งของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่พี่เจ้าประทับใจมาก ตลับของเขาก็จะมีกระจกมาให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวพับ ซึ่งพับอะพี่เจ้าว่าเหมาะกับการใช้ซับซับซับมากกว่า ไม่เหมาะกับการเกลี่ยแป้งแล้วก็ลงบนผิว เพราะว่าตัวพับเขาบางมาก แต่สิ่งที่ชอบมากๆเลยแน่นอนว่าก็ต้องเป็นเนื้อแป้งของเขาอะเนื้อแป้งเขามีสีขาวแบบนี้นะ แล้วเวลาเกลี่ยลงบนผิวอะทุกคนจะเห็นว่าเนื้อเขามันจะมีความละเอียดมากนะคะ เกลี่ยง่าย และเวลาลงบนผิวก็ไม่ทำให้ผิวเป็นคราบด้วย ส่วนเนื้อแป้งของ Jungsaemmool นะคะ รุ่นนี้นะ เขาก็จะมีเนื้อสีขาวเหมือนกัน ตัวตลับก็จะมีกระจกมาให้แบบนี้ แล้วก็จะมีตัวพับ ตัวพับนี่พี่เจ้าลองใช้แล้วก็มีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะ แต่ว่าถ้าเทียบความแน่นน่ะของตัวกิโกะจะมีความแน่นมากกว่า แต่ตลับเขาอะไม่ทนเลยทุกคน อันนี้หลุดออกมาแล้วนะคะ ส่วนตัวเนื้อแป้งก็จะมีความขาว ซึ่งพี่เจ้า ลงบนผิวแล้วรู้สึกว่าขาวที่สุด แล้วก็ให้ความ matte ที่สุด ลองเกลี่ยให้ดูนะ เห็นไหม จะมีความขาวที่สุด มีความ matte ที่สุด มาพูดถึงเรื่องของ finish ผิวที่ลงบนผิวไปแล้วกันบ้างนะทุกคน ตัวกิโกะเนี่ยเขาจะให้ความขาวขึ้น ผ่องขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้หน้าวอกหน้าลอย ยกเว้นว่าถ้าเราใช้กับตัวรองพื้นที่ค่อนข้างที่จะพอดีกับผิว หรือมีลักษณะที่ค่อนข้างขาว ตัวนี้ก็จะยิ่งเพิ่มความ bright อาจจะทำให้หน้าลอยได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่เจ้าจะชอบหยิบมาใช้เวลาที่ลงรองพื้นที่มัน drop กว่าผิวนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวแป้งเขาอะไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้น เวลาที่ลงบนผิวเนี่ยเขาจะให้งานผิวที่ดูเล่นแสงนิดๆ ส่วนในเรื่องของ finish ผิวของแป้งนางฟ้าของ NARS นะ อันนี้พี่เจ้าต้องบอกว่าให้เป็นที่หนึ่งของ finish งานผิวที่พี่เจ้าชอบ เพราะว่าเป็นเนื้อแป้งที่มันกลืนไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้สีของตัวรองพื้นหรือว่า cushion มันผิดเพี้ยนไป เขาไม่ได้ทำให้หน้ามัน bright ขนาดนั้น แต่ช่วยเซตให้ผิวมันดูเนียนมากขึ้น แล้วก็เรื่องของการเบลอรูขุมขนน่ะ ก็ทำได้ดีมากนะ พี่เจ้าก็ยัง love ตัวนี้อยู่ แล้วก็เวลาที่เซตบนผิวแล้วไม่ได้ทำให้ผิวดู matte จนเกินไป แต่เขายังมีความเล่นแสงแบบ glow glow นิดๆนะคะ ทำให้ผิวดูสุขภาพดี เพราะฉะนั้นก็เลยชอบ finish ของ NARS ที่สุดค่ะ ส่วนในเรื่องของ Jungsaemmool นะ พี่เจ้ามีผิวผสมค่อนไปทางแห้งและขาดน้ำ แต่ถ้าใครที่มีผิวมันใช้แป้งตลับนี้คิดว่าน่าจะชอบ เพราะว่าเขาให้ finish ผิวที่ matte ไปเลยนะคะ แต่จะให้ความขาวพอๆกันกับกิโกะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีรองพื้นที่ค่อนข้างจะ bright นะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้ตัวนี้นิดนึงนะคะ เพราะจะเพิ่มความ bright ให้หน้าขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้าใช้คู่กับรองพื้นที่มีลักษณะติดเหลืองเนี่ย ก็ถือว่ารอดนะ เซ็ตผิวได้ดี finish ผิวที่ได้เนี่ยจะให้ finish ผิว matte เลยนะคะ ไม่มีการเล่นแสงใดๆทั้งนั้นเลยนะ เหมาะกับคนที่ชอบผิว matte มากๆ ในเรื่องของการคุมมันถ้าเป็นที่หนึ่งในใจนะ พี่เจ้าให้สองตัว ก็คือของกิโกะนะ แล้วก็ของ Jungsaemmool ค่ะ เขาคุมมันในระหว่างวันได้ดีมากมากมากเลยนะ ส่วนของ NARS เนี่ยก็จะคุมมันได้น้อยกว่าเพื่อนสักหน่อย แต่ว่ายังไม่ได้ให้ผิวที่มีความมันจนเราอยากจะซับหน้าเลยอะ่ะ ก็ถือว่าทั้ง สาม ตัวพอมาใช้กับผิวของพี่เจ้าที่มีผิวผสมค่อนไปทางแห้งแล้วเนี่ย ก็ให้การควบคุมความมันได้ดี ในระหว่างวันไม่ต้องการที่จะซับหน้าเลย แล้วก็ยังรู้สึกว่าสบายผิวในตลอดทั้งวันอยู่ ส่วนคนที่หน้ามันแนะนำให้เป็น Jungsaemmool เลยค่ะ ส่วนใครที่มีผิวที่ค่อนข้างแห้งแล้วก็เป็นผิวผสม แต่อยากจะเซตแป้งเหมือนพี่เจ้าก็แนะนำตัวของ NARS เลยนะ เรื่องของความติดทนนะทุกคนจะบอกว่าทั้ง สาม ตัวติดทนได้ดีพอๆกันติดทนทั้งวันไม่ต้องเซตอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แล้วทั้ง สาม ตัวนะเวลาที่โดนน้ำโดนเหงื่อก็ไม่ทำให้หน้าของเรามีคราบขาวเลยค่ะสำหรับใครที่ใช้ตัวไหนและให้ finish ผิวที่เป็นยังไงนะคะ ก็เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะ เพราะว่านี่ก็คือการทดสอบจากผิวของพี่เจ้า ซึ่งเป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งและขาดน้ำนั่นเองนะจ๊ะ และถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาสอบถามในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าใครอยากจะดูรีวิวแบบ full review ของแต่ละตัวที่พี่เจ้าทำไว้ให้อย่างละเอียดเลย ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปที่พี่เจ้าเคยรีวิวน้องเขาเอาไว้แล้วทั้ง สาม คลิปนะคะ แต่ละตัวก็จะแยกรีวิวกันเลย แล้วก็ทดสอบให้ดูในตลอดทั้งวันกันเลยค่ะสำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในช่อง Junjaowkha review นะคะ และถ้าชอบสไตล์ทำคลิปของพี่เจ้าก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้เลยจ้า เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆ ของทุกคนได้ดูกันได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ